สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสอพารวยชาแนลครับเมื่อนี้แอดพ,พีพี่พีน้องมาที่วัดโพศรีสมพรบ้านคอนเลียบครับมาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้องเอฟซีก่าละครับเมื่อนี้กับมาหอดมาถ,ถึงวัดละครับตอนนี้กับมากราบคารวะปูชีประขาวครับเพื่อสิขอพรบารมีไปฝากพี่น้องเอฟซีครับให้มีโชคมีลาบน้ากันนะครับให้ปูพัน ดนบันดาลให้พี่น้องเอฟซีมีโชคมีลาบเนาะครับก็เป็นที่เลื่องลือกันมากโดนแล้วนะครับปูชีปลเขาวนี่ครับมีแนวทางดีๆให้พี่ให้น้องตลอดเวลาครับพ่นบางข้างงพ้นกระตามไปบอกผู้ที่มากราบไหว้นะครับมากราบสักการะพ่นพ่นกระําไปบอกกระลำร่วยกันไปหลายผู้หลายคนครับสําหรับเมื่อนี้สีมีแนวทางตัวใดแอดสิพาพี่ผาน้องเขาไปกราบนมัสการพระอาจารย์ครับที่พ่นยวัด โอสิสสมพอนวานพ่อนเรียบเลยลหะครับตามแอดมาครับพี่น้องเอซีครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับสาธุสาธุาธพูดถึงตัวเลขแนวทางของทาง One วัดฮางวดที่พันมาลุดเป็นบอ่อาจารย์ลุดไหนึ่งหกหนึ่งห้าไปออกโดนหกหกเกืใกล้เชียงนี่แหละขันซื้อข้นซื้อลงน้อยจานเนาะเมน ยังกับมิจจว่ากับมิพูดถือแงอยู่ครับปูเพลนหนึ่งหูวาเล็อยุหรี่มาติดเพื่อนเพื่อนกระเล็ดซื่อตักโอ้พืันเศษเห็นเืษรลงมันมัวจังฟันกระเล็ถือกันไปเนาะงวดก้อนก้อนผุนเข่ามัน 8, 5, 5, 5, 5, มัวจ<ม>ังงวดใดเนาะเข่าครับงวดแปดห้าห้าแปดโอ้แปดห้าห้าแปดเนี่ยเขาตรงตรงมันมัวจังแมนโอ้ยเนาะงวดหนังกับปวยไดมาทายทำแมนแต่มาเวียนอยู่สองงวดงวดก้อนกับงวดบนนึงหันดัก โอเวนสองงวดเรทสองงวดเอางวดนี้สิโบโป่งแป้งอยู่บอกงวดนี้งวดนี้แปลว่าโป่งแป้งอยู่แต่งวดนี้เป็นเลขเป็นสูตรเลขเลขสูตรเลขคำนวณบ่อาจาร้ะนี่จังใดเลขสูตรเลขคำนวณของสร้างเฟอร์นิเจอร์น่ะงวดก่อนเพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นกับมะอาอดได้เพิ่นกับมะมันใจ่ลวดเลขตัวน้ำของพระอาจารย์นี่แหละงวดก่อนเพิ่นเฮ็ดได้ศูนย์สองหนึ่งครับเฮ็ดศูนย์สองหนึ่ง เพิ่นกับว่เอาเลขสูตรเพิ่นมั้ยเลพิ่นกับมานนำน้ำตกของอาจารย์นี่แหละของอาจารย์นี่เป็นเลขนั่งเอาอมันบ่อาจารย์ครับนั่งเอาอยู่บ่อน้ำส่างเพิ่นก็ไปน้ำกันกับเพิ่นนั่นแหละเลขนั่งสมาธิมันฝันรุดหนอาจารย์นอหัดที่รุดมาตัวสองหัวสองวัวบ่อาจารนสองวัวที่รุดมาวัดนี่ทางสร้างเพิ่นเลยคำนวณแห่จารย์มากมันบ่ครับนคำนวณแห่มากมือเช้านี้ เพิ่งเพิ่งมาเมื่อเ้านี่พ่อาจารย์เพิ่งมาเมื่อเ้านี่เพราะว่างวดก่อนนะพิ่งคำนวณได้ศูนย์สองหนึ่งขึ้นไปเมื่อเ้านี่โอ้พิ่งขึ้นขึ้นบอร์ดเมื่อนี้โอ้แสดงว่าเมื่อนี้กับพี่น้องก็โชคดีเด้อครับสิได้เบิ่งแนวทางจากอาจารย์เฮาเมื่อนี้นะครับเพราะพิ่งขึ้นบอร์ดเมื่อเ้านี่เพราะเพิ่งสิเป้าเรียกสูตรเพิ่งมาใส่เพราะว่ากับแปเอาแปะน้ำกันอยู่บ่อร์ดน้ำจางบ่อร์ดน้ำสกิดนะเอาน้ำกันเพิ่งก็เลยเอราเรียกสูตรเพิ่งมาใส่เพิ่งก็ มันมีพึ่งเกลี้ยงเล็กสูตรพึ่งมาใส่สามตัวสามตัวบนอันนี้ที่ว่ามันหลาแต่ตัดให้พึ่งได้ซื้อได้นี่นโอ้อาจารย์ตัดดอ,อกไม้มันบ่อาตัดดอกไม้ให้เพึ่งได้ซื้อจริจริงมันได้เจ็ดโตครับอาจารย์สองคู่นั่นสองคู่ข้างบนโอ้สองคู่ข้างบนนี่ศูนย์เจ็ดเก้านะบอาจารย์แมนแล้วก็เก้าแปดสามนั่นบอครับแมนห้าศูนย์สามได้สามได้สามชุดนี่มับนบอกครับที่อะไได้คำนวณพึ่ง หวดก่อนของเพื่อนเขาเด้แต่เพื่อนบ่อยบอกก็ซื้อเพื่อนมาเอาเรขกน้ำพายด่านบดทุกคนเลยมือนัของเพื่อนเขาตัวตัวตัวนั้นศูนสองหนึ่งเพื่อนก็ตัวเพิ่อนกับมาซื้อมนเล็กมาซื้อเล็กตัวนั้เขาตรงเลยตัวนี้ศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเป็นตัวตัวเนาะเขาตัวตัวตัวเขาตัวตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้ะครับอันนี้ไปเฮ็ดบุญพระนะให้มางวดเพื่อนนึกหันไปเฮ็ดบุญบ้างไปเพื่อนนั่นแหละ รวมบุญน้ำเพิ่นกลับมามันเนะมันเนะมาจั่บัดปัดฝันว่าได้ซีเกบกับแปดหนึ่งสองบอกมายอมบอกยากยมฝันได้แปดแปดหนึ่งสองเลยนะเมนมันก็ตรงตรงตัวนายจันตรงไปบอกกันไปบอกก็าซีเกตเสียดายเนาะครับเพิ่นก็เลยว่าเป็นยังคือป่าประโว่เนี่ยงวดนี้นิมิตแปลอะไรจันนิมิตแน่ไปบนิมิตงวดแต่ว่าแห่งรู้สึกว่าฝัน นิมิตดีซื้อ oh. แต่ว,ว่านิมิตมือขึ้นแหลกแต่ม่จะนิมิตเลยว่าแม่มหาแม่ที่เสียไปแล้วอ๋อ oh, ครับอายุเพิ่นเท่าไดหล่ยอย่างแม่มหาผัดไปปหาเพื่อน oh. หาเพิ่นผัดไปแล่นตะกอดเพิ่นแม่ลูกก็ได้แล้วแสนหกกว่าสันวายเอาแสนหกมันกับไม้ถึงว่า หนึ่งหนึ่งหกเงินกอาจารย์แสนหกก็เป็นหนึ่งหกเนาะตเลือเลขตัวเก้ามันหนึ่งหกอ๋ออาจารย์เลยถึงเอาอหนึ่งหกมันน้ำเมียนพอมาฝันน่ะแกมือเลขออกคืนเลขออกเลยโอ้โหอันนั้นฝันตองหัวนมครับนี่มิดตองหัวนมิดแต่มือมือเลขออกเลยละครับลูกได้มาเดี๋ยวได้แม่แสนหกพูนหนาวก็เสนอของในความฝันอันนั้นคือคือได้เงินมันหมดอาจารย์ได้ได้ แต่เงินจะวันแต่เงินได้ได้ยังเห็นว่าลูกได้มาแต่ก็เสร็จหมดตัวนี้เรียกปภันเห็นเพิ่นแต่ว่าถ้าภันเห็นเพิ่นงั้นแต่มันสี่สวกนค่นั่นอายุเพิ่นเท่าไรอาจารย์อายุเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หรอครับโม่เพิ่นเสียแต่ดูแน่ครับหน้อยเพิ่นหาหาที่สามหรือหาที่ห้าโม่ตอนเพิ่นเสียบ่ครับแมนเมน ก็คือว่าอาจารย์คือว่าฝันดีเนาะอาจารย์เนาะถ้าฝันดีถ้าฝันเห็นแม่สีสีเข่าสุเทียถามเน้นถ้าฝันเห็นแม่ยิ่งไหนบอกเน้นบอกทูเน้นตั้งยั่เรเลสกัเข่าย้ำนันเด้เข่าย้ำหนั้นิดเดียวเมียนอ่ะวันนี้นะที่ถ้าฝันเห็นพ่อเป็เข่าได้เลสนิมิตเห็นแม่เนี่ยจะค่อยเข่าอ๋อเป็นยังสั่นมันบ่อาจารย์ตามรทธิเนาะ กันฟันเห็นเห็นแม่ย่ามไนสิเขารถดเตียยันแม่นจะเปิดเสื้อหลอันน yeah. yeah. ี้มันเป็นแนวทางัเป็นแนวทางเนาะจะเบาสู้กันฟังเบาสู้กันฟังมันหมักจตจังค่อยซื้อครสามตัวเนะอาจารย์นะสามตัวอันเก่ามันหมดจานให้ยาดวมเิ่นเบิ้งกันเพิ่นถือใจตัวใดเพื่อ็จังค่อยเอาอันนี้มันเป็นแนวทางครับผมมันบ่อได้เขาบ่อมีผู้ใดโหน้อยจานเนาะ มันมีผู้ไดู้หดอ,อกอันนี้ก็เพียงแต่ว่ามันเป็นแนวทางดีๆก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะงานที่อาจที่โชคดีฝาที่ฝา,ากน้องอาดดัดรวมเิ่นอันแปดแปดสามเนียนเลขคำนวณอนนีก็ตรงกับเลขที่ พอเพิ่นบ้านหลังนั้นเพิ่นฝันเด้อปูผักขาวเพิ่นมาหายแล้วแปดสามสามแปดตัวเดียวเพิ่นฝันนะบ่อาจารย์เพิ่นฝันเพินน่นคเคยฝันแม่นบ่ครับแม่นอยู่ด้ปูมักแต่หาเพิ่นตัวโอ้สแสดงว่าเพิน่เน,น,เน,นเป็นลูกเป็นหลานปูเนาะแม่นเป็นหลานปูม,นมปันนให้พร้อมเพิ่นโอ้เพิ่นอยู่กับปูก็น่าให้พร้อมนอกปูไงก็น่าให้ปูขาวด้เนอกกระเนินเนาะแม่นปูขาวปูขาวก็น่าให้ เด็กคือว่ามันหลายตัวกระตัดให้คนเริ่มเชือดอกหางเสียคนเนี่ยสืบประตัดบางอยังก็คือหมัดกรงกรอนฝนเลี่ยการพูดถึงว่าตัวเนี่ยตัวนักนี่มันเป็นตัวใดน้ออาจารย์ครับมันสีนักสีเนีนเนีนนักเวทีครศูนย์เจ็ดศูนย์สามแปดสามศูนย์เจ็ดศูนย์สามแปดสาม 0703พอพื้นตัมากนอาจากเนาะแมนตมากขันหนึ่งหาหนึ่งหกนี่ละตมากขันมันขันมันสิซื้อเองตีเป็น,นัยสั่นมันบ่นครับแมนขันมันคือืือเอง0703 831516ประมาณนี่ที่อยากครับส่วนเลขสามตัวได้อาจา์มักตัวไดครับเลขสามตัวครับผม มักเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าแต่ว่าในใจจะของน้ำมันออาจารย์มักเก้าศูนย์เจ็ดอ่าแล้วก็หาคูณสามเท่านั้นเก้าเก้าศูนย์เจ็ดแสดงว่าอาจารย์มัก๊กรักเจ็ดเจ็ดรักหน่วยเพราะว่าปีไก่ปีไก่นี่ เดี๋ยวนี้นะมันออกเนออกกื้อพกมันเ,เนื้อเกตเลยโอ้ช่วงนี้มันว่าจากแมนช่วงนี้ถึงต้งล่างต้งบนเนื้องวดงวดนั่นแล้วก็ลองขายตอนนี้อยู่ดลองคายนะครับโอ้ตอนที่อาจารย์ไปยืดลองคายอ่าตอนปิดท้ายเดี๋ยวเตรียมสม,มุดประกาศเด้อพี่น้องเอฟซีเดี๋ยวแถวตัวเลขโชว์ให้ครับเบิ้งตัวเลขมาเบิ้งตัวเลขทั้งสี่ครับอาจารย์ขึ้นบอร์ดไว้แล้วครับขึ้นบอร์ดตัวบักใหญ่เลยครับเอ้า นี่น้องคือสีเห็นยุ่ตเนาะครับเป็นแนวทางครับวันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางสรุปใายคลิปครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของวัดโพธิสมพารวันค้นเรียบครับให้พี่เห็นน้องไปวิเคราะห์อาดวยครับเด้อผิดถูกกิจวักันครับท่างช่องก็เป็นเรืเพียงซื้อกลางที่นํำเสนอพ่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิหลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครับก็ขอให้พี่ให้น้องเข้าโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมีตนายอสองพันหาร้อยหกสิบหานี่ครับให้รวยรวยงงงครับให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ครับเงินไหลกองทองไหลมาครับปรารถนาสิ่งใดก็ะขอให้ไดสมความัปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี่ยแหละครับท่านผู้ชมขอให้ยพี่น้องเข้าโชคดีด้อครับพอกันไม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ